เอาละครับวันนี้นะครับเรากลับมาอยู่กับ map ที่ทุกคนคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับนั่นก็คือ map Blox Fruits นั่นเองซึ่งจริงๆนะครับผมว่าจะกลับมาตอนที่มันอัปเดตนะฮะว่าจะไปตะลอนตะลอนอยู่ map อื่นซะก่อนแต่ว่ามีหลายๆคนนะครับค่อนข้างที่จะคิดถึง map นี้เลยผมก็เลยทำการกลับมาในวันนี้นะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่กันกับผลไฟนะครับซึ่งผมจะทำผลไฟตื่นด้วยเบคอนนี่แหละนะครับตอนนี้เวล พันห้าร้อย นะจริงๆไปโลกสามได้แล้วนะครับแล้วก็ไปทำคอนเทนต์ที่โลกสามได้ต่อเลยแต่วันนี้นะครับผมว่าจะทำคอนเทนต์นี้นานละก็คือผลไฟตื่นล่าดาบเรนโงคุนะครับโอเคมาดูกันนะครับว่าวันนี้ผลไฟตื่นนะครับมันจะโหดแค่ไหนนะฮะแล้วก็ ไอ ดี นี้ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะครับเห็นปะดองไว้เป็นเดือนละนะฮะแต่กลัวว่าจะไม่ได้เล่นนะครับก็เลยเอากลับมาเล่นในวันนี้นะฮะแล้วก็มาแจกทุกคนเลยนะครับฝากกดไลค์ครบ พัน ไลค์ครับถ้าเป็นไม่ได้โอเคเราไปดูคลิปกันเลยครับ Crystal Shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้มมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆและหาของ map Blox Fruits รับกด game pass map King Legacy Blox Fruits และ map ต่างๆอีกมากมายแถมยังมี Roblox toy code อีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น face code หรือว่าเป็น toy code ที่มีทั้งแบบสุ่มและแบบซื้อและสำหรับใครต้องการหาไอเดียไว้เล่นไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือ King Legacy ทางร้าน Crystal Shop เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Crystal Shop อันดับแรกเลยนะครับเราก็ต้องมาลงดันกันก่อนนะฮะซึ่งผมก็ได้ให้คนเข้ามาแบกผมละซึ่งช่วงนี้นะครับผมไม่ได้ให้น้องๆมาช่วยผมค่อนข้างที่จะนานเลยนะฮะก็ค่อนข้างที่จะคิดถึงกันเลยไม่รู้ว่าทุกคนยังจำเด็กๆที่ผมเคยเอามาช่วยทำคลิปได้หรือเปล่านะครับตอนนี้นะฮะมากันละหนึ่งคนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรารอมาให้ครบกันก่อนน่าจะง่ายนะครับเพราะว่าดันไฟมันเป็นดันแรกเลยนะฮะถ้าผมจะไม่ผิดอะนะวิมีของเยอะอยู่นะนี่นะครับมี Dark Fragment ด้วยนะครับเพราะว่าตีหนวดดำเรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่ไปโลกสามแล้วก็ฟาร์มจนมีเลเวล สองพันสี่ร้อย หรือ สองพันห้าร้อย ผมจำไม่ได้ก็สามารถทำเป็นในเรื่องของ guitar book ได้นะครับเส้นวันนี้ของเรานี่เหมือนจะมีแต่ไฟนะครับหาไฟผลไฟนะครับส่วนดาบกำลังจะไปล่าคาบูชานี่ก็ไฟเหมือนกันนะฮะ skill มันติดไฟผมไม่น่าจะตายหรอกมั้งเนี่ยน่าจะช่วยได้อยู่แล้วก็ skill ผลไฟนะครับใช้แค่หนึ่งร้อย mastery นะครับค่อนข้างที่จะน้อยเลยอุ้ยคิดถึงการฟาร์ม mastery มากเลยอะไม่ได้กลับมาโคตรนานเฮ้ยเขาเสกเจ้าทะเลด้วยว่ะมีแต่ Blox Fruits ที่ทำได้ โอเคเฮ้ยโมจิตื่น อะไรอะนี่เนี่ย เฮ้ยผลไฟ rework นี่ผมลืมไปเลยเราอัพหมัดนะครับกับ defense ซึ่งเราต้อง restart นึงเดี๋ยวผมใส่โค้ด restart ก่อนนะครับตอนนี้เดี๋ยวให้เกียร์ wave แรกกันก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเรา restart ตอนนี้เลือดเราจะเหลือแค่หนึ่งร้อยนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะโดนมอนตีตายนั่นเองโอเคครับ restart ละเอ้า <laughs> ในตัวเรามันมี restart อยู่แล้วนี่หว่าผมลืมไปเลยว่าผมเคยยัด restart เข้ามาในตัวตัวเองนะครับจำไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้เล่น Blox Fruits นานมากสิ่งที่เราต้องอัพนะครับมีอยู่สามอย่างเท่านั้นนะครับที่เราสามารถเลือกอัพให้มันตันได้นะฮะแต่ว่าตอนนี้น่าจะไม่ตันสักอย่างแน่ๆเลยเนี่ยเพราะงั้นเราต้องอัพให้มันแบบเสมอๆกันพันสองพันสองแล้วก็ที่เหลือผมอยากอัพอันนี้ไปเลยอะ Blox Fruits เพราะเราต้องตีบอสหลายตัวนะฮะแล้วก็เออแบ่งไปดีกว่า ประมาณนี้นะฮะน่าจะได้อยู่ตอนนี้นะครับปล่อยเขาลงไปให้เสร็จนะฮะเอาง่ายเลยวันนี้เราจะมาเกาะนะครับเจ้าทะเลสามารถเอามาช่วยลงดันได้นะครับซึ่งถ้าใครสามารถเสกเจ้าได้แล้วก็มาช่วยกันลงดันนี่ผมบอกเลยว่าดันอาจจะสบายมากๆเลยโอเคครับเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ลงดันเสร็จเลยแล้วกันนะฮะโอเคครับตอนนี้ก็ลงดันเสร็จแล้วนะครับสำหรับดันแรกนะฮะ skill X อ่ะเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า ผมทำ skill หนึ่งตื่นแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงผมงงว่ะแป๊บนึงนะฮะ หรือว่าผมทำ skill ตื่นแล้ว น่าจะใช่ ผมว่าผมทำไปแล้วแน่เลย โอเค <laughs> โอเค ชัดเจน ผมทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ skill ตื่นนะ ซึ่งทำ skill Z กับ skill F ไปเรียบร้อยแล้ว ผมนึกว่าผมยังไม่ทำซึ่งถ้ายังไม่ทำนะครับมันจะเป็นการพ่นไฟเฉยๆนะฮะ โอเค เอาเป็นว่าตอนนี้เราเหลือที่ต้องทำอีกสาม skill เท่านั้นนะครับผมเพราะว่าอยู่มันดูแปลกๆนึกว่า rework โอเคครับไปเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ทำ skill ตื่นครบเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองใช้ skill ใส่มอนพวกนี้ดูนะฮะว่า damage ผมมันจะแรงแค่ไหน โอเค สามพัน เลย ขอลาดได้ปะขอลาดหน่อย อือเวียผ่านแล้วนะครับ ยังไม่ได้ skill F เลยอ่ะอยากบินได้จริงๆ ไปเจอกันตอนที่เสร็จแล้วจริงๆนะฮะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอัดอะไรอ่ะมีแต่มานั่งเกาะสมุยเขา แล้วก็หลังจากที่ทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับผมก็ได้มุ่งหน้ามาที่เกาะปราสาทน้ำแข็งเลยนะครับซึ่งถ้าถามว่าทำไมอยู่ดีถึงมาพากตามหลังก็เพราะว่าบ้านผมเนี่ยฝนตกนั่นเองนะครับผมก็เลยไม่สามารถอัดได้นะฮะในตอนนี้นะครับผมก็ต้องมาสู้กับบอสน้ำแข็งนะครับบนเกาะนี้หรือว่าอาโอกิยินั่นเองนะครับผมเพราะบอสตัวนี้ครับจะ drop เป็นในเรื่องของกุญแจ hidden นะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะเอาไปเปิดกล่องดาบเรนโงคุนั่นเองนะซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราต้องการในคลิปนี้นะฮะใช้เวลาสู้อีกสักพักหนึ่งนะครับในที่สุดก็สามารถจัดการกับบอสลงไปได้นะครับแล้วก็ได้ skill ใหม่มาด้วยแต่ก็น่าเสียดายตรงที่ว่ายังไม่ drop ของมาให้ผมนั่นเองมาต่อกันกับบอสตัวที่สองนะครับก็ไม่ได้แตกต่างจากบอสตัวแรกเท่าไหร่นะครับผมวิธีการสู้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมก็จะเน้นการ spam skill ไปให้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็จะให้เพื่อนที่มาด้วยหรือว่าน้องๆที่มาด้วยนะครับเป็นคนจัดการนั่นเองและในตอนนี้นะครับก็ได้ปลดล็อก skill ใหม่มาแล้วนะครับเป็น skill V นั่นเองนะฮะแต่น่าเสียดายตรงที่ว่ายังไม่ drop ของมาให้ผมนั่นเองและต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าในคลิปนี้นะฮะผมเน้นการเสกบอสเอานะครับการเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วก็หาบอสเนี่ยมันไม่สามารถทำได้แล้วนะครับสำหรับ Roblox นะเราก็จะเสกไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับไม่รู้ว่าวันนี้จะหมดกี่ Robux นะซึ่งการเสกบอสแต่ละรอบนะครับเราต้องใช้ทั้งหมดห้าสิบ Robux นะครับยี่สิบตัวก็ หนึ่งพัน พอดีอะมาดูกันนะครับว่าในคลิปนี้ผมจะเสียกี่ Robux เนื่องจากจัดการกับบอสตัวที่สามลงไปได้นะครับก็ drop เป็นในเรื่องของ Library Key นะฮะซึ่ง Library Key หรือว่ากุญแจนี้นะครับเอาไว้ทำเป็นในเรื่องของ Black Lake วี สอง นะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกอะไรนะครับจะประมาณว่า Dark Step หรือว่า Death Step นี่แหละผมลืมแล้วช่างเถอะมาต่อกันกับบอสตัวที่สี่นะครับสำหรับตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะไม่มีอะไรมากนะครับผมเป็นการใช้ skill แล้วก็สแปมไปเรื่อยๆแล้วก็ให้เพื่อนเป็นคนจัดการนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสบายนะฮะแต่ผมคิดว่านะครับถึงมาคนเดียวยังไงผมก็สามารถสู้กับมันได้นะครับเพราะผลไฟค่อนข้างที่จะแรงเลยแถมมี damage การ burn ด้วยนะครับเวลาไฟติดที่พื้นแล้วบอสเดินมาโดนเนี่ยมันก็จะเป็นการ burn ไฟนะครับใช้เวลาไม่นานมากนะครับในที่สุดก็สามารถจัดการกับบอสตัวที่สี่ลงไปได้นะครับและตัวนี้นะครับก็ได้ drop ไปในเรื่องของ Library Key แล้วนะครับก็เป็นดอกที่สองนั่นเองมาถึงกันแล้วนะครับสำหรับบอสตัวที่ห้านะฮะตัวนี้นะครับเราก็ได้ใช้ Robux ไปทั้งหมดสองร้อยห้าสิบ Robux แล้วนะครับถ้าถามว่าเยอะไหมสำหรับคนที่ยังเรียนอยู่นะครับผมคิดว่าน่าจะเยอะนะครับ rate การเติม Robux ใน Roblox เนี่ยบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะแพงครับแล้วก็สำหรับบอสตัวที่ห้านะครับก็ยังคงไม่ drop อะไรมาให้ผมนั่นเองมาถึงบอสตัวที่หกนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับยังคงไม่ drop อะไรให้ผมนะฮะยกเว้น Library Key นะครับอันที่เรามีอยู่แล้วซึ่งก็รวมกันก็เป็นสามดอกแล้วนะครับตอนนี้มาถึงบอสตัวที่เจ็ดกันแล้วนะครับทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิมเลยนะฮะตีบอสจนตายนะครับแต่สุดท้ายก็ยังคงไม่ได้อะไรเหมือนเดิมบอสน้ำแข็งตัวที่เก้าแล้วนะครับตีมาค่อนข้างที่จะนานเลยนะฮะ Robux รวมๆกันนะครับเกือบห้าร้อย Robux ละตัวที่เก้าก็ยังคงไม่ drop นะครับผมมาถึงตัวที่สิบกันแล้วนะครับซึ่งก็เป็นบอสตัวที่ห้าร้อย Robux นะครับแต่ก็ยังคงไม่ drop อะไรนะครับ drop มาเพียงแต่ Library Key เหมือนเดิมนะครับน่าจะเป็นดอกที่สี่แล้วด้วยมาถึงตัวที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ก็ยังคงไม่ drop อะไรเหมือนเดิมบอสน้ำแข็งตัวที่ สิบสอง นะครับและในตอนนี้นะครับก็ drop มาแล้วนะฮะสำหรับ Hidden Key นะครับซึ่งบอกได้เลยว่า สิบสอง ตัวนี้เป็นอะไรที่น้อยมากๆเลยนะปกตินะครับของผมจะหยุดประมาณ สามสิบ ตัวไม่ก็ ห้าสิบ ตัวนะครับรวมๆเลยนะครับในคลิปนี้เราใช้ Robux ไปทั้งหมด หกร้อย Robux นะครับถามว่าเยอะไหมคือค่อนข้างเยอะเลยนะฮะใครที่เคยตีบอสตัวนี้เพื่อที่จะเอาดาบเรนโงคุนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าตีไปทั้งหมดกี่ตัวนะครับในขณะที่กำลังเดินทางไปที่เกาะสุดท้ายของโลกที่สองนะครับก็ได้เจอกับเจ้าทะเลนั่นเองซึ่งผมนะครับก็ได้ลองตีมันดูนะฮะเพื่อว่าจะได้ Fist of Darkness หรือว่าที่เสกหนวดดำมาอีกสักอันหนึ่งนะฮะแต่หลังจากที่จัดการลงไปได้นะครับก็ต้องผิดหวังเพราะในครั้งนี้ก็ยังคงไม่ drop อะไรมานะครับสำหรับเจ้าทะเลบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะเกลือเลยวันนี้หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้มุ่งหน้าไปจัดการกับบอสมนุษย์เงือกบนเกาะสุดท้ายนี้นะครับก็คือเกาะกะโหลกนั่นแหละนะฮะก็จะมีบอสอยู่หนึ่งตัวซึ่งบอสตัวนี้ครับสามารถเรียกเจ้าทะเลได้ด้วยแล้วก็จะ drop เป็นในเรื่องของ Dragon Trident ด้วยนะครับสำหรับ Dragon Trident นะครับก็คืออาวุธที่มันกำลังใช้ skill ใส่ผมอยู่เมื่อกี้นั่นเองนะครับที่มันจะเป็น skill สีฟ้าๆไม่ใช่เพียงแต่ Dragon Trident นะครับที่มันจะ drop ซึ่งบอสตัวนี้นะครับจะ drop เป็นในเรื่องของ Water Key ด้วยนะครับ Water Key ก็เอาไว้ทำเป็นในเรื่องของหมัดเงือก วี สอง นั่นเองและในตอนนี้นะครับบอสก็ได้ทำการเสกเจ้าทะเลออกมาแล้วนะครับบอกได้เลยว่าเจ้าทะเลเนี่ยมันโหดพอๆกับเจ้าทะเลที่มันเกิดตามธรรมชาติเลยนะเพียงแต่ว่าเลือดของมันนะครับจะน้อยกว่าเจ้าทะเลที่เกิดตามธรรมชาตินั่นเองใช้เวลาไม่นานมากนะครับในที่สุดก็สามารถจัดการกับบอสลงไปได้นะครับและบอสนะครับก็ได้ drop มาเป็นในเรื่องของ Water Key ด้วยเราก็ต้องนำไปให้ เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งนะครับที่มันบอกว่ามันลืมกุญแจบ้านนะครับและถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็คือยูทูบเบอร์ด้วยนะครับลืมบอกไปนะครับถ้าทุกคนสงสัยนะครับว่าผมมาตีบอสทำไมก็คือตอนนี้นะครับผมจะมาฟาร์มเป็นในเรื่องของเรนโงคุนะครับก็คือจะเก็บ mastery นั่นแหละให้ได้สัก skill หนึ่งก็ยังดีนะครับเป็น skill หนึ่งร้อยห้าสิบ mastery ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ เก้าสิบหก แล้วนะครับก็คือตีบอสไม่กี่ตัวก็น่าจะได้แล้วแหละและอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากได้จากบอสตัวนี้เลยก็คือ Dragon Trident นั่นเองมาถึงบอสตัวที่สามแล้วนะครับและผมเนี่ยก็ได้ตายลงไปให้กับบอสตัวนี้นะฮะแต่ว่าหลังจากที่บอสตายลงไปนะครับผมก็ได้มาเป็นในเรื่องของ Dragon Trident ด้วยที่เพียงสามตัวนะครับก็ได้ Dragon Trident มาแล้วแล้วก็ได้ mastery มาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่แล้วด้วยซึ่งในตอนนี้นะครับก็เหลืออย่างเดียวที่เราต้องการแล้วนั่นก็คือ mastery ของดาบนั่นเองนะฮะก็คือต้องการหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเองจัดการกับบอสตัวที่สี่ลงไปได้นะครับตอนนี้ mastery ขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วขาดเพียงแค่สาม mastery นะครับผมก็เลยบอกให้เด็กๆเนี่ยพากลับไปที่เกาะเดิมนะฮะนั่นก็คือเกาะปราสาทน้ำแข็งหลังจากกลับมาถึงเกาะปราสาทน้ำแข็งแล้วนะครับผมก็ได้มุ่งหน้าไปจัดการกับบอสอาโอคิยิกันต่อเลยนะครับหรือว่าบอสน้ำแข็งนั่นเองเพราะว่าตอนนี้นะครับผมขี้เกียจเสกบอสนะครับถ้าเกิดว่าผมรวมบอสตัวนี้นะครับกับบอสมนุษย์เงือกตัวเมื่อกี้นะฮะที่ผมเสกไปตัวนี้ครับผมใช้ Robux ไปทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วนะฮะถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยถ้าไปเทียบเป็นเงินจริงเนี่ยใช้เวลาไม่นานมากนะครับในที่สุดก็สามารถจัดการกับบอสลงไปได้แล้วก็ได้ปลดล็อกมาแล้วนะครับเป็น skill Z นั่นเองนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบ mastery เป็นการพุ่งไปแล้วก็ฟันรัวๆแบบนี้นะครับถามว่าเท่ไหมสำหรับเมื่อก่อนนะครับคือเท่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือมันมีดาบที่ skill มันเท่แล้วก็อลังการกว่านี้เยอะมากเลยนะครับโอเคครับสำหรับในคลิปนี้นะครับภารกิจของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะฮะขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมกันนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ใครชอบนะครับฝากกดไลค์ครบสัก หนึ่งพัน ไลค์แล้วกันนะครับรหัสนี้ก็จะแจกไว้ในคอมเมนต์เหมือนเดิมเลยไว้เจอกันครับสำหรับคลิปหน้าวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะฮะคือจริงๆมันควรยาวกว่านี้นะครับถ้าผมไม่ตัดมาแล้วก็มานั่งพากย์ทีหลังนะครับคือจริงๆฝนมันตกนั่นแหละโอเคไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับผม